มือฮื้อจังสิได้ลงบ่แม่นลงมื้อนี้
มือฮื้อมันติ
มือฮื้อมืออื่นบ่มีสิทธิ์
มาดูครับพี่น้อง อ่ามันล้นตลาด นะกำลังล้นตลาดแต่ล้นมาหลายวันแล้วนะครับหลายอาทิตย์แล้วนะครับ เพราะว่า ชาวไร่มันก็ต้องถอนมันครับเพราะว่า ในไร่นี่เริ่มจะเน่าเสียนะครับ ก็ต้องถอนมันมาขาย แล้ววันนี้ผมจะพาพี่น้องมาดูนะครับจำนวนรถ ที่ล้นมา ภายในโรงงานล้นมาถึงนี่ครับ ล้นมาถึงทางลาดยางทางใหญ่นะครับเอ่อทางเดี๋ยวเขาไปดูครับพี่น้องติดตามครับ มาจากมือเลยเนี่ย
อันนี้หัวตะมาเมื่อเช้านี่ครับ
มาเมื่อเช้านี่
สิลงมืออื่น
ได้คิวไป
ได้แล้วครับ
ใส่คิว
อยู่น้ำย้ำ
ได้ได้คิวเท่าไหร่
มันเป็นลอยกวง
ลอยกว่า
ครับ
กาว่าสีที่ป่ะมันนี่
บ่ครับเพิ่นบอกแล้วย้ำบอกแล้วว่ามืออื่นครับ
นอนขึ้น
ครับ จอดรถพา เลื่อนรถเข้าไปหนีแล้วก็ กลับบ้านครับ
อยู่บ้านไหน
พุ่นแล้วครับยุกลังน้องโจน้องแสง
คือได้มาขายพี่ครับ
มันบ่มีหมองขายแล้วร้านเต็มเบิด
ร้านเต็มเบิดร้านน้อยเขาบ่รับผมบ่
รับอยู่ครับเพียงรถหลาย
รถหลาย
ครับ
ได้เงินสดบ่
ได้ครับได้เงินสดอยู่หันได้เงินสด
เจ้ามาแต่เจ้ามาแต่มื้อใดนี่
ห้องก็มาห้องก็มามื้อนี้
ได้คิวเท่าไหร่แล้ว
ร้อยกว่า
คิวที่ร้อยเจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบกาว่าสิได้เที่ยวบ่นี่
บ่ครับบ่บ่
คิวมือเนี่ยครับ
มันอันนี้มันให้หน้าบ่มันเจ้า
บ่ครับเบิดเอาละมันให้หน้าบ่มีเดี๋ยวนี้
มันเรา
ตีนี่มันเราตี
ครับ
ได้จักบาทครับ
อันนี้บ่แน่ใจได้ครับอย่าง
เดี๋ยวตะแปลงครับ
ได้เงินสดบ่
สดครับอยู่นี่สดครับ
ได้เงินสด
ครับ
อ๋อแต่บ่ลดสองบาทห้าสิบผมก็
บ่เนี่ย
คาดว่า
เอาได้บาทนึงเคยได้บ่
บ่ครับบ่บ่บ่
สองบาทขึ้น
มางวดก้อนได้ตามไปเลยสองบาทแปดสิบห้า
โอเคโอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับ
เอาพอถามเนี่ย
เป็นยังล่ะ
ได้ไหมมือแล้ว
อันหัวเขามามื้อเช้านี่ครับ
ได้คิวที่เท่าไหร่
คิวที่เจ็ดสิบเอ็ด
เจ็ดสิบเอ็ด
มือฮื้อจังสิได้ลงบ่แม่นลงมื้อนี้
มือฮื้อมันติ
มือฮื้อมืออื่นบ่มีสิทธิ์
ใส่ใส่รถมันใส่รถมันนี่พอ เออสี่อ่ะแปดแปดเดียวป่ะ
นี่ละแปดต้องแปดนี่ละ
โอ้ตอนสั่นเนี่ย
ไม่เกี่ยวเข้าไม่นั้น
<laughs> เกี่ยวไหม
มันเน่าพอ
บ่มันกันมีบัง
มีบางตีมีบาง รถสองบาทห้าสิบบ่
หลุดตัว
โอ้มันนี่ก็นอนขึ้นเนาะ
นอนขึ้นแล้ว
เฮ้ยพ่อสวัสดีครับ พ่อเดี๋ยวสุบลงหน่อยนะ ขอถามนะเออ จอดถึงมือแล้ว
สองสองมือครับสองมือ
มือจะได้เทมาหันเดียว
แมนแมนแมนครับ
ได้เงินสดบ่
เงินสดเยอะครับ
เงินสดเดี๋ยวสองบาทเท่าไหร่
สองบาทห้าสิบมาเนี่ย
โอ้มันเน่าบ่
บ่บ่
โอเคครับสองมือโอเคขอบคุณหลายพ่อครับ ครับ โอ้ผมพี่น้องครับ อันนี้แค่ริมทางนะครับเนี่ยถ้าเป็น อยู่ข้างๆอีก เอออ๋อไอ้มันติดสาย โอ้ถึงครับกินนอนแปรงฟันทำความสะอาดจะหนีตัวนี้ เอาเลยไอ้ผมเป็นยังครับผมเป็นยังครับ ขอขอถามเนี่ย แปรงรถ มึงพี่น้องครับ คือมาขายมาขายมันเทียนี่ต้องใช้ชีวิตอยู่นี่ได้เป็นคืนสองคืน อ่ากินข้าวกินข้าวซอไปไอ้
บ่บ่
โอ้ มาจะขึ้นแล้วครับ
เออให้ลองเนี่ย
มามาเข้านี่เตี๋ย ไปเทียบบ่มือนี่
บ่เว้ย
มืออนเตี๋ย
บ้าน ว่าไงครับ
มองให้เตี๋ยเออเนี่ยไอ้มันก็มาขายกันเนาะได้ได้เที่ยวแล้ว
ครับผม เพิ่งมาเมื่อคืนนี่ครับได้นี่แหละเที่ยวแรกแต่เพิ่นมาหลายเที่ยวแล้วล่ะ
เออแสดงว่าโรงงานร้านมันหน่อยเขาปะครับรับซื้อเนาะ
มันก็ราคาบ่ดี
ราคาบ่ดี
นำนะครับแม่นครับ
คือว่าเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นรับจำนวนจำกัด
แม่นครับ
สองร้อย
ก็ เกิดบางหม่องก็ร้อยตันร้อยห้าสิบตันแล้วแต่ครับ
โอ้ก็ก็พอแล้ว อืม
แล้วแต่มันหน่อยมันหลาย
หน่อยเลยขึ้นแล้ว
<laughs> ได้
จะได้ขึ้นแล้ว
เพิ่งมาครับเพิ่งมา
ถึงมาเตี๋ยได้คิวที่ที่เท่าไหร่
คิวที่แปดสิบมื้ออื่นครับ
เนี่ย เย่เย่มาจะใส่กัน
มาเบิ่งน้องนี่ล่ะค่ะ
มาเบิ่งน้องนี่บ่
จ้ะ
เด็กเด็กกูมันมาอยู่เราคนนี้
กู้เด้เนาะขับเราอยู่เดี๋ยวนี้แต่ว่ามันบ่เน่าเด้ของหนูอะ
อยู่อ๋ออยู่ไสครับนี่
ยุ่นนี่ค่ะน้องแหนนี่
ตรงนี้นี่มีหมองขายหมองเดียวเนาะตอนนี้
แม่นค่ะ
ได้ยินว่าอย่างนั้น
น้ำน้ำน้ำลานย่อยก็เพิ่นก็ปิดเนาะ
ปิดแล้ว
แม่นค่ะ
เอาวันนี้พอเป็นไหนบ้านเฮาเป็นไหน
โอ้บ้านเฮาก็ ยากคักอยู่
ฮะ
ยากคักอยู่ฮะ
เปียอยู่เล่าเบิดไปอยู่เล่า
บ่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 เป็น
เดี๋ยวเนาไป
เน่าเนี่ยบ่เน่าเนี่ยไปแล้ว
ไอ้จักเที่ยวแล้วมานี่จักเที่ยวแล้ว
มาสี่เที่ยวห้าเที่ยวแล้ว
นี่เที่ยวเที่ยวแล้ว
อืม
โอ้เดี๋ยวนอนขึ้นมาเลย
นอนตัว
เดี๋ยว
ผู้ล่ะรถจอดอยู่ ข้างถนนผู้ล่ะเนี่ยเนี่ย
โอ้
<laughs> จิบรถเข้ามาแล้ว
โอเคครับพอโอเคครับครับครับ
ครับครับครับ
จะขึ้นอะไร
ฮะ
จะขึ้นแล้ว
สองขึ้นครับ
สองขึ้นแล้ว
แม่นครับ
มาตรบ้านไหนครับ
บ้านวังบัวดูครับ
บางประดู
แม่นครับ
มองหันบ่มีขาย
มีครับ บาทหกสิบนะ
บาทหกสิบหนึ่ง
แม่น
นี่มันให้หน้าป่ะครับนี่
เออมันเหรอ
มันเราจะมาแห่ง สองสามไอ้สี่ห้าเดือนนี่บ่
มันได้เจ็ดเดือนแล้วครับเนี่ย
เจ็ดเดือนแล้วโอ้เจ้าหัวบ่ใหญ่บ่ได้เนาะ
แม่นครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ไปไปถามเพิ่นเลี้ยงคิ้วเพิ่นบ่ให้ทายก็เลยออกมากับบ่ทายกับบ่ทายครับดอก นี่เด้พี่น้องผมแม่นเด้ ไปเรียน จะขึ้นแล้วเจ้าจะขึ้นแล้ว ขึ้นเดียวนึงเนาะแกมาวัดนี่เนาะ เอออันนี้กับพี่น้องเจ้าของนะครับอืม ก็ว่าสิไทยด้านไหนนะครับเพิ่นบ่ให้ไทยนะครับก็ ก็ไทยกับบ่ไทยครับว่าสิ ว่าจะให้พี่น้องชาวไร่ มันสำปะหลังอย่างฮู้ข้อมูลเนาะ ว่าเพิ่น เอ่อจะคิวแล้วเออจำนวนรถเท่าไหร่เท่าไหร่อยากฮู้แค่นั้นครับ แต่ บ่อยากฮู้ดอกครับว่าไอ้เพิ่นขายจักบาทจักบาทอันนี้เป็นข้อมูลของเพิ่นเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ ลาไปก่อนพี่น้องครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะครับ พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อครับสวัสดีครับ